อ๋อแชมป์
ไม่เจอกันนาน
400
ท่านครับผม แล้วก็สมาชิกกิตติมศักดิ์2ท่านมา2คนครับมา2ท่านครับ
รวมไม่นับครบองค์ประชุม ก็ขออนุญาตท่านนายก
ขออนุญาตเปิดประชุม วิสามัญนะครับของสมาคมนักกีฬาพิการทางสมองปีนี้เจอสถานการณ์โควิด -19 ไปนะครับ ทางนักกีฬาเราของเราเองก็คงไม่ได้มีได้ไป แข่งขันอะไรที่
ขออนุญาตแนะนำผู้แทนของการกีฬาแห่งประเทศไทยนิดนึงนะครับ ก็คือ ระเบียบเรียบร้อยตามข้อบังคับของสมาคมกีฬาคนพิการทางสมองแห่งประเทศไทยนะครับ หน้าที่1นะครับ เป็นรายนะครับลาโดยมีผู้แทนอุปนายก มี9ท่านนะครับ เรื่องประชุมเวลา 14.00 น.นะครับ ประธานชั่วคราวนายกิติพงศ์คือส่วนที่1ส่วนที่2และก็ส่วนที่3นะครับ ตามรายละเอียดหน้า3นะครับ 60นะครับ หน้า6ก็เช่นกันนะครับ คือนางสาวนวรัตน์ขนตานนท์นะครับ หมายเลขผู้ตรวจสอบบัญชีแนวนโยบายว่าเมื่อได้ค่าตรวจสอบบัญชีจากทางสมาคมแล้วจะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เรียนนายกเพื่อทราบด้วยต่อนะครับ ผู้จดรายงานในการประชุมนะครับ นางสาวเจ้าภาพจึงขอเลื่อนนะครับ โปรแกรมการแข่งขันไปในปี 2021 นะครับ
19ครับ อันนี้ไม่ต้องยกอ่ะ 19ครับผม19ครับ
สำริดพจน์ศิลานะครับ หัวหน้าผู้สอนกีฬาบ็อกเซียอยู่ไหมครับ อีกปีนึงที่เราคว้ารางวัลนี้ได้นะครับ ระดับชาตินะครับ การจัดแข่งขันกีฬาบ็อกเซียหญิงแชมป์ประเทศไทยประจำในนพพิรมภักดี แล้วก็ ประธานพาราลิมปิกนะครับ ท่านจุรินันท์พิรมภักดี ได้ กรุณานะครับ โมเดลของศูนย์ฝึกนะครับ ที่ได้รับการแอปพูฟแบบจากท่านนายกมานะครับ
2,373 บาท 28 สตางค์ค่ะ แล้วรายการต่อมาก็เป็นปทนะคะ ที่เราทำยอด เบิกแล้วก็ค้างรับของปีที่แล้วไว้ค่ะ ก็คือ 8,886,869 บาท 70 รายได้หลักค่าใช้จ่ายขอโทษค่ะค่าใช้จ่ายหลักของสมาคมก็คือค่าเบี้ยเลี้ยงนักกีฬา แล้วก็ค่าตอบแทนผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ ผู้ฝึกสอนค่ะ รวมแล้ว 4. ปี 62 นะคะ ค่าใช้จ่ายของสมาคมอยู่ที่ 34,929,000
หน้าที่ 25 ของสมาคมก็จะเป็นเรื่องของหมายเหตุประกอบงบที่จะเป็นพูดถึงเรื่อง
2 3 4 5
รับรองก่อน
8 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5
ส่วนในด้านอื่นๆ ก็จะเป็นในด้านพัฒนาบุคลากรทางด้านผู้ฝึกสอน นะครับ ก็พยายาม จัดอบรมที่ต่างประเทศทางสหพันธ์ได้จัดขึ้นนะครับ ส่วนในด้านอื่นๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งว่าทางสห
ยังไม่ได้ลงวันที่อย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าไทม์ไลน์ของก็ปีหน้าเราก็คงคิดว่าน่าจะได้เพิ่มนะครับ
6 7 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 8
นั้นอาจจะใช้วิธีลงคะแนนลับเพื่อไม่อยากให้รู้ว่าเราเลือกใคร แต่ถ้าไม่มีคู่แข่งนะครับนะก็อาจจะ งั้นก็ มีคำถามอะไรตรงนี้ไหมครับ เชิญครับ
ขอได้เรียนนิดนึงว่าตั้งแต่ท่านนายกคนปัจจุบัน ก้าวเข้ามารับบางเหียนตรงนี้เรานะครับ ตั้งแต่ 13 มิถุนายน
ได้นะครับตามกีฬา โอเค เดี๋ยวเกิน 25ใครที่มาแทนเป็นตัวแทนที่จะ นับใหม่เลยครับ
ยังมีกล้องหลังด้วยนะครับ พร้อมครับ1 2 3ครับ
ขอบคุณมากเลยครับทุกคนครับ
เขียนเลยเหรอครับเขียนไปเลย
เลยตามที่
ดึงให้มันตึงๆนิดนึง
แน่นขึ้นแรง
ยิ้มแย้มกันหน่อย
เขียนผิดนะมึงนะ
เพียรให้ผมนิดนึงเพียร ถ้ามาเอาปากกาแตะนะนี่เราเอามือชี้ทำท่ามือชี้แบบชี้แบบชี้
เขียน
มันมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเลย
เอาอีกทีแล้วมองกล้องเลยครับสามครับ เอานะครับ เย็บ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ มีวิธีครับ เอานะครับ เอาครับ
4 ปีที่ผ่านมาผมก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานบริหารของผมนะครับแล้วก็นักกีฬา ผู้ฝึกสอนและผู้ช่วยนักกีฬา 4 ปีที่ผ่านมาครับที่ สร้างผลงานให้กับสมาคมเราแล้วก็สร้างผลงานให้แก่ประเทศชาติเรานะครับ แล้วก็อีก 4 ปีข้างหน้านะครับเราก็ ทางทีมงานผมเองและตัวผมเองก็มีหลายโครงการนะครับที่เรา จะเดินต่อไปเพื่อจะสร้างให้สมาคมเรามีชื่อเสียงต่อไปครับแล้วก็ มีชื่อเสียงในเวทีในประเทศไทยแล้วก็นอกประเทศไทยนะครับ แล้วตอนนี้เองทางสมาคมเองก็ยังอยู่ในระหว่างสร้างศูนย์ฝึกบ็อกเชียร์ครับในพื้นที่กกทครับจะเป็นศูนย์ฝึกอันแรกสำหรับนักกีฬาบ็อกเชียร์เลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับแล้วจะเสร็จภายในปีนี้นะครับแล้วนี่ก็จะ สร้างให้ นักกีฬาเรามี ผลงานดีขึ้นนะครับมีที่ฝึกซ้อมของเป็นของตัวเองนะครับเพื่อที่เราจะไป แข่งขันต่อภายในปีที่จะมานะครับแล้วก็นักกีฬาเราเองตอนนี้ก็ยังเก็บตัวเพื่อที่จะไปแข่งขันพาราลิมปิกที่จริงๆสมควรจะเป็นปีนี้แต่ก็ย้ายไปเป็นปีหน้าแล้วนะครับก็ ขอฝาก พี่น้องที่บ้านด้วยครับช่วยให้กำลังใจนักกีฬาเรานะครับเพื่อที่ไปทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติเราต่อไปครับขอบคุณครับ